สร้าง VPN นะครับ เราก็ต้องรู้ส่วนประกอบมันก่อนนะครับ ส่วนประกอบมันก็มีอยู่ประมาณ สาม ส่วนนะครับ ส่วนที่ หนึ่ง คือ Domain Controller นะครับ ทำหน้าที่เก็บ User ที่จะ รีโมทเข้ามา ส่วนที่ สอง คือ Radius Server นะครับ ทำหน้าที่เป็น Authentication ส่วนที่ สาม คือ VPN Server ครับทำหน้าที่รับ Connection ที่มาจากอินเทอร์เน็ตจาก User อันนี้เป็น Component ทั้ง สาม ส่วนนะครับ ในส่วนของ Demo วันนี้นะครับ ผมออกแบบไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่พูดเมื่อสักครู่ก็มี Domain Controller ตัวหนึ่งนะครับทำหน้าที่เป็น Domain Controller ทำหน้าที่เป็น Radius Server ด้วย รวมถึงเป็น File Share Server ด้วยนะครับ หลังจากที่เราทำการ config เสร็จแล้วเนี่ย จะลอง connect ตัว Client เนี่ยเข้ามาผ่าน VPN Server นะครับ แล้วก็เข้ามา access File Share ที่อยู่ในโดเมนหรืออยู่ใน Network ภายในของบริษัทนะครับ ส่วนที่สองนะครับก็คือตัว Remote Access Server หรือ VPN Server นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะต้องมี Network สองใบ ใบที่หนึ่งใบหนึ่งเนี่ยอยู่ใน Network บริษัทนะครับ อีกขาหนึ่งเนี่ยก็อยู่เป็นขาอินเทอร์เน็ต Network ส่วนที่สามคือตัว Client นะครับ ก็จำลองว่าอยู่ฝั่งอินเทอร์เน็ต มี ไอ พี เป็น Public ไอ พี นะครับ เดี๋ยวเรามาดู Configuration ก่อนนะครับ ในส่วนของฝั่ง Domain Controller ฝั่ง Domain Controller ก็จะต้องทำหน้าที่เป็น Radius Server ด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะต้องติดตั้งก็คือ role ที่ทำหน้าที่ในส่วนของ Radius Server ใน Windows Server สองพันสิบสอง นะครับ Radius Server จะอยู่ใน role ที่ชื่อว่า Network Policy and Access Service เราก็ทำการติดตั้ง role นี้เข้าไปนะครับแล้วก็เลือก Install ระหว่างที่รอการติดตั้งนะครับ อย่างที่บอกว่าส่วนประกอบอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือตัว VPN Server VPN Server เนี่ย ถ้าพูดถึงในแง่ของ Radius เนี่ย มันจะต้องทำตัวเป็น Radius Client นะครับ เข้ามา connect กับ Radius Server ที่อยู่ใน ดี ซี หนึ่ง ที่เราเรากำลังลงอยู่เนี่ยนะครับ อ่าอันนี้ในส่วนของตัว Network Policy Server ลงเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปลงที่ตัว VPN Server ด้วยนะครับ เป็น Network Policy Server เช่นกัน ทำไมต้องลงตัวนี้นะครับ ก็คือทำหน้าที่เป็น Radius Client นั่นเอง ระหว่างที่ลง Radius Client นะครับ ก็กลับไปที่ตัว ดี ซี เรามา config ในส่วนของตัว Radius ก่อนนะครับ เปิด Network Policy Server ขึ้นมา ทำการ config ในฝั่งของ Radius Client ก่อนนะครับ ในส่วนของ Demo บทนี้นะครับ เราก็จะให้ตัวฝั่ง VPN Server เนี่ยเป็น Radius Client นะครับ ก็ใส่ไป Resolve นะครับเลือก Password ในการ pair ระหว่าง Radius Client กับ Server นะครับ เลือกโอเคครับ Password ไม่ตรงกันเอาใหม่ในส่วนของการ config Radius Client ก็เสร็จนะครับ เป็นการสร้าง connection ไปยังฝั่ง Client ถัดมาแล้วก็มากำหนด policy นะครับ ในส่วนของ connection request policy เลือก new ครับ ตั้งชื่อใหม่เป็น A C V P N Type ของการ remote ก็คือ VPN นะครับ เลือก next add เลือกเป็น VPN connection นะครับ next นี่ next ไปเลยนะครับ overlist นิดนึงนะครับ add ในส่วนของตัว secure password ก็คือการ authent ด้วย password นั่นเองนะครับ แล้วก็เลือกเป็น authent แบบ M S H A P วี สอง นะครับ เป็นตัวล่าสุดของ Microsoft ตัวนี้จะปลอดภัยกว่า พี เอ พี ที่ส่ง password แบบไม่ได้เข้ารหัสนะครับ ถ้ามีคน sniff packet ระหว่างทางเนี่ย ก็จะเห็น password นะครับ username password นะครับ แต่ถ้าเป็นเราเลือกเป็น M S H A P วี สอง เนี่ย มันจะถูกเข้ารหัสนะครับ ถ้ามีคนมา sniff มันก็จะไม่สามารถเห็นข้อความ username password ของเราได้นะครับ อันนี้แนะนำให้เลือกเป็น M S H A P วี สอง connect next ไปนะครับ finish เสร็จแล้วก็ enable ตัวเก่าไปนะครับ enable เฉพาะตัวที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมาส่วนที่สองคือ network policy สร้าง network policy ขึ้นมาอีกอันหนึ่งครับ เลือกเป็น A C นะครับ policy V P N ก็เลือกคล้ายๆเดิมครับ เป็น VPN นะครับ Type อ่าตรงนี้เลือกเป็นกลุ่มสามารถกำหนดกลุ่มนะครับ ว่าเราจะมากำหนดว่าจะให้กลุ่มไหนทำการ VPN ผมจะให้เป็นเฉพาะ Group Manager ถึงจะเข้ามา VPN ได้นะครับ เลือก next ไป Access Grant เลือกตัว Secure Password next นะครับ next next ไป แล้วก็ finish เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของ policy set แค่ สอง จุดตรงนี้ก็พอนะครับ ในส่วนของฝั่ง domain controller เดี๋ยวเรามา config file share ต่อครับ สร้าง file share ขึ้นมาสักหนึ่งอันนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ ถัดไปเดี๋ยวเราจะไป config ในส่วนของตัว VPN Server นะครับ หลังจากที่เราลงตัว Radius หรือ Network Policy Server เสร็จนะครับ เราก็มาทำการติดตั้งในส่วนของตัว role ที่เป็น VPN Server นะครับ ใน Windows Server สองพันสิบสอง อาร์ สอง เนี่ย VPN Server เนี่ยจะอยู่ใน role ที่ชื่อว่า Remote Access ครับนะครับ แล้วก็เลือกตัว Routing นะครับ แล้วก็ Direct Access and VPN นะต้องเลือก สอง ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมลงมาแล้ว หลังจากที่ลงเสร็จก็เลือก Tool นะครับ เลือก Route Routing and Remote Access ขึ้นมา ตัวนี้จะทำหน้าที่ในส่วนของสร้าง VPN นะครับ ผมขอ disable ตัวเก่าออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองสร้างตัว VPN Server ขึ้นมาจาก จี ยู ไอ Tool ตัวนี้นะครับ Routing and Remote Access ก็ config นะครับ and enable routing and remote access เลือก next เลือก VPN อันแรกครับ แล้วก็เลือก VPN เลือกขาอินเทอร์เน็ตที่อยู่ฝั่งอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คือเป็นอินเทอร์เน็ตสอง เสร็จแล้วเลือก ไอ พี address นะครับ ที่จะแจกให้ client ในกรณีที่เขา VPN เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะใส่เป็น ไอ พี ขาในนะครับ ใส่เป็น เจ็ดสองจุดหนึ่งหกครับ จุดสิบจุดหนึ่งสองศูนย์ ให้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ไอ พี นะครับ ที่จะเข้ามา เสร็จแล้วก็มาสร้าง connection ไปยังตัว Radius Server ที่เราสร้างที่ ดี ซี หนึ่ง เมื่อสักครู่นี้ ใส่เป็น เอ ซี ดี ซี หนึ่ง ใส่ password เพื่อทำการ pair ระหว่าง Radius Server กับ Client ผ่านแล้วนะครับ กด finish ก็กดโอเคไปนะครับ ตัว Routing and Remote Access มันก็จะสร้างตัว VPN Server ให้เราขึ้นมานะครับ ในขั้นตอนนี้ ก็รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัว VPN Server พร้อมใช้งาน เดี๋ยวเรามาลองทดสอบโดยการ Remote VPN มาจากฝั่ง Client ดูนะครับ ใน Client นะครับ ตอนนี้ Client เนี่ย ตอนนี้อยู่ฝั่งอินเทอร์เน็ตนะครับ ไอ พี ที่ได้ตอนนี้คือเป็น ไอ พี ฝั่ง หนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งศูนย์เจ็ด ที่เป็น Public ไอ พี นะครับ จะลองสร้าง VPN ขึ้นมาเข้านี้ดีกว่านะครับ VPN ขึ้นมา อ่า add VPN นะครับ เลือก Microsoft ตั้งชื่อนะครับ VPN Server ใส่เป็น ไอ พี ขานอกของตัว VPN Server หนึ่งนะครับ Username Username อ่าเดี๋ยวผมปล่อยว่างไว้ก่อนครับเสร็จแล้วนะครับ ลอง connect มาลอง connect ดูนะครับมาแล้วนะครับ ใส่ชื่อ user นะครับ ที่อยู่ใน Group Manager ชื่อโดเมนก่อนโอเคใหม่นะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ VPN ตอนนี้ Connect ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลอง Access File Share ดูครับ จะลองสร้าง map drive ขึ้นมานะครับ สักหนึ่งตัว โดย point ไปที่ตัว ดี ซี หนึ่ง นะครับ ของโฟลเดอร์ share ลอง browse ดูนะครับ มาแล้วครับ เข้าได้แล้วครับ ตอนนี้ก็สามารถที่จะใช้งานไฟล์แชร์ที่อยู่ใน ดี ซี หนึ่ง หรือที่อยู่ในองค์กรได้แล้วนะครับ ผ่าน VPN ที่เรา connect มาเมื่อสักครู่นี่นะครับ ลองดู ไอ พี นะครับ ตอนนี้ว่าได้ ไอ พี อะไร จะเห็นว่าตอนนี้ ไอ พี ที่ได้เนี่ยเป็น ไอ พี ขาในนะครับของบริษัทแล้วนะครับ หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งหกจุดสิบจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง สามารถที่จะใช้งาน resource ต่างๆ ที่อยู่ในบริษัทได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของการใช้งานตัว VPN แล้วก็ในส่วนของการ Configuration VPN Server ขึ้นมาจากตัว Windows Server สองพันสิบสอง อาร์ สอง ครับ ก็ตอนถัดไปนะครับก็จะมีในส่วนของเพิ่มเติมความสามารถในการ Authentication จากตัว Certificate นะครับ เป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้กับ VPN ของเรานะครับ นอกเหนือจากการใช้ username password แล้วเนี่ย ก็จะทำการตรวจสอบ Certificate ของตัวคอมพิวเตอร์ที่รีโมทเข้ามาด้วยนะครับ หรืออาจจะทำในส่วนของ Authentication User Certificate ด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันตอนต่อไปครับ ในส่วนของตอนนี้ตอนที่สองเนี่ยขอจบเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ